เถื่อน Travel Bad Bad World ครับ ตอนที่ 4 เราจะพาคุณไปล่าพายุทอร์นาโดครับ แต่ก่อนจะไปดูเห็นทอร์นาโดกันเนี่ยมารู้จักกันหน่อยว่าพายุคืออะไร พายุมีหลายแบบด้วยกัน ลองแนะนำกันสัก 5 แบบแล้วกัน อย่างแรกคือพายุฝนฟ้าคะนอง เกิดจากอะไร ก็คือเมฆสีดำที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปเนี่ย เกิดจากความร้อนบนดินเนี่ยส่งลมส่งไอน้ำขึ้นไปสะสมบนเมฆในอากาศทำให้เมฆเนี่ยหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆ พอมันหนาปุ๊บมันกลายเป็นสีดำเพราะอะไร เพราะแสงส่องผ่านไม่ได้นะครับ แล้วพอหนาไปถึงชั้นบรรยากาศไปเจอกับความเย็นข้างบนปุ๊บ น้ำกลั่นตัวลงมากลายเป็นฝนไอ้ความร้อนที่ลอยจากบนดินขึ้นไปเนี่ยก็โดนปล่อยออกมากลายเป็นฟ้าผ่า แล้วเวลาฟ้าผ่าไปทำลายกำแพงเสียงปุ๊บเกิดเป็นฟ้าร้องตามมา นี่คือสิ่งที่ทุกคนเจอกันแทบประจำในประเทศไทยแห่งนี้ ซึ่งพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของพายุประเภทอื่นๆ เช่นอะไรบ้าง ลมมรสุม พายุซึ่งเกิดขึ้นตามฤดูกาล พายุประเภทอื่นๆ มันจะแบบเกิดแล้วจบไปอ่ะสำหรับประเทศไทยเรามีลมมรสุม 2 อย่างด้วยกัน มีตะวันตกเฉียงใต้จะพัดในช่วงกลางปีถึงปลายปีนะครับ เอาฝนจากทะเลอันดามันเข้ามาบนแผ่นดินเรา อีกอันหนึงคือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดจากปลายปีจนถึงต้นปี อันนี้ก็เอาฝนจากทะเลจีนใต้จากอ่าวไทยเข้ามาในประเทศไทยเช่นเดียวกัน อย่างที่ 3 ครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนได้ยินชื่อประจำไต้ฝุ่น ไซโคลนเฮอริเคน จริงๆ 3 อย่างนี้มันคือสิ่งเดียวกันนะครับ เรียกรวมว่าพายุโซนร้อน ซึ่งเกิดจากลมหมุนขนาดมหึมาที่เกิดบนมหาสมุทร บางทีเส้นผ่าศูนย์กลางหลายร้อยกิโลเมตรเลย แล้วไอ้ลมหมุนเนี่ยค่อยๆ เคลื่อนตัวเอาฝน เอาความชื้น เอาพายุลมแรงเนี่ยจากทะเลขึ้นสู่บกนะครับ สร้างความเสียหายได้ในวงกว้างมากๆ แต่ที่มีหลายชื่อเนี่ยเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าเกิดที่มหาสมุทรอะไร ถ้าเกิดที่แอตแลนติกเรียกว่าเฮอริเคน เกิดที่มหาสมุทรอินเดียเรียกว่าไซโคลน เกิดที่แปซิฟิกเรียกว่าไต้ฝุ่นนะครับผม ส่วนชนิดต่อไปครับ อันนี้หลายคนไม่เคยได้ยินซูเปอร์เซลล์ซูเปอร์เซลล์คือพายุฝนฟ้าคะนองนี่แหละ แต่เป็นพายุฝนฟ้าคะนองที่ไปปะกับลมหมุนนะครับทำให้กลายเป็นเมฆฝนเป็นพายุฝนฟ้าคะนองซึ่งหมุนรอบตัวเอง ขนาดไม่ใหญ่เท่าเฮอริเคนแต่ก็ประมาณหลายกิโลเมตรอยู่นะ แล้วเมื่อหมุนรอบตัวเองเนี่ยมันจะเป็นพายุที่สะสมพลังงานสูงมาก ปล่อยพลังงานออกมาเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์หลายลูกนะฮะเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่รุนแรงที่สุด และพบได้เยอะในบริเวณตอนกลางของประเทศอเมริกาที่เราไปกันในเทปนี้แหละ และสุดท้ายครับ สิ่งที่เราตามล่ากันพายุทอร์นาโด พายุทอร์นาโดคือลูกของพายุซูเปอร์เซลล์นะครับคิดภาพเวลาซูเปอร์เซลล์มันหมุนเนี่ยมันจะค่อยๆโรยตัวลงมาใกล้พื้นดินมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนน้ำวนในอ่าง แล้วเมื่อไอ้กรวยเมฆที่มันวนลงมาเนี่ยแตะพื้นเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละครับเกิดพายุทอร์นาโดขึ้น หรือที่ภาษาไทยเรียกว่า ลมงวงช้างครับ ซึ่งนี่คือช้างที่เราจะไปล่ากันในตอนนี้เถื่อน Travel Bad Bad World ตอนที่ 4 ตรอกทอร์นาโด คนล่าพายุครับ เจอกัน 1 พฤศจิกายนนี้ทาง Tuen Channel ครับ